BankBankChannel นะครับ ผมจะมาปล้นคืนครับ มันกินไปหลายบาท เราจะไปแดกคืนกันนะครับ มาดูกันแม่งแดกกูไอตัวบนเนี่ยไอตัวบนเนี่ย วางแผนมารอบคอบเอาคืนแน่ๆมึง วางแผนยังไงวะเนี่ย เราต้องทางนี้ครับกะแล้ว มันมีตัวมาด้วย สอยมันสอยมันลงมา หนีนะ บัง
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
ต้องใกล้มันมาก หนีตรงนี้
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
บอมมีบอมอีกโอเค
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเรเก้
เรียบร้อยเคลียร์พื้นที่แนวราบ
บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
สนับสนุน ฆ่าแม่ง
บางคนทำไมต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้ แต่ว่าใส่ไว้เพื่อให้มันดูสกา
ปล้นคืนครับปล้นคืนไม่คิดอะไรมาก เอาแต่ของ
เพื่อนผมเขาก็ถักเดดล็อก
น้ำมันน้ำมัน
มีคนก็บอกว่ามันเท่นักหนา เส้นมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยา
yes
มันบอกว่าบ้าพวกกลัวภรรยากันทุก
แน่ ขอแค่ปล้นขอแค่ปล้น
ค น
มันปล้นกูไว้ ละครับก็ถือว่าชดเชยกัน เหมือนเราจะได้กำไรนะมันปล้นไปเท่าไหร่ดูแป๊บ เราได้น้ำมันมา
ไอ้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ
90,000 โอ้แม่งก็เท่าๆกันอะได้ตังค์มันมากกว่านิดนึง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ
ส่งหาแล้ววะ
ตกลงพวก